ให้นักดูนกไหมเห็นไปส่องๆอยู่ตามตู้
ผมยืมเงินสองร้อยให้
ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเด้งโอ้พี่ไม่รู้เรื่อง เขามีแฟนแล้ว
แก่แล้ว
เอาขึ้นหมดแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งนะวันนี้ไปไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
ไปไหนครับ
ถามเจ้าหน้าที่
วันนี้เราจะไป อี พี ที่สี่แล้วนะครับเราจะเริ่มถ่ายทำเที่ยวทำหนังที่จังหวัดระยองอ่าโดยที่วันนี้เราได้รับการสนับสนุนการเดินทาง
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็คที่เคี้ยวคุณผ้าแล้ว
ทุยคอสำนักงานระยอง
ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองครับขอบคุณคุณ
ซึ่งเรามีโจทย์มาด้วยใช่ไหมครับในรอบนี้ขอบอกเลยว่า อี พี เนี้ย location อยู่ในหัวพี่ผมแล้ว
ใช่
แต่แต่ได้ข่าวผมว่าแขกรับเชิญพิเศษของเรา
เราต้องไปดูเอา
แขกรับเชิญเราคือบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ธรรมดา
เป็นใช่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นั่นพี่ชายเรายังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราไปที่นู่นแล้วไปเจอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
ไปไหมฮะเดี๋ยวช้าเดี๋ยวไปถึง
ไปเถอะ
late
โอเคครับเดี๋ยวโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวที่อยู่นั่งหน้าไง
พร้อมครับลุย
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
วันนี้ก็มาทำหนังสั้น อี พี พิเศษ
ก็เดี๋ยว
นำเสนอเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น unseen ของจังหวัดระยองครับผม ทางที่จะเดินเข้าไปในเทรลของสวนพฤกษศาสตร์นะครับหรือถือว่ามีหลากหลายอารมณ์ในการผจญภัยนะครับใน wetland สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็เป็น unseen จังหวัดระยองนะครับที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้
ก็คือจากจากจากตรงนี้มันมันไกลไหมพี่ถ้าจากจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้
ไม่ไกลครับเดี๋ยวไปเรือถึงเลย
ไปเรือมันจะเร็วกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าไปเลยมันจะไกลพี่
ฮะไปเลยก็ไปเลยไปบอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษไม่ได้มีแค่เรา
ครับ
ไม่ได้มีแค่ทีมงานเรา
ครับ
เรามีจะบอกดีไหมเนี่ยไม่อยากบอกเลยมีแบบน้องตัวเล็กๆกับคุณแม่สวยสุดสตรองคุณพัฒนภากับคุณเรซซิ่งตอนนี้เดี๋ยวให้เขา relax relax ก่อนเพราะว่าน้องอยากลงน้ำแล้วน้องบอก ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหนไม่รู้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
เอาเราเอามาเอามาด้วยเหรอ
ครั้งที่แล้วเรามีผู้นำท้องถิ่น
อันนั้นเป็นแฟนเพจอันนี้เป็นแฟนเพจคนนี้เป็นแฟนเรา
จริงเหรอ
คนนี้เป็นแฟนเรา
เปิดตัวแฟน
สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แฟนของพ่อไร่นะคะเดี๋ยวให้แบบว่าแฟน
เดี๋ยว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 คนไม่รู้อันนี้คือพี่อาร์ต
พี่อาร์ต
เป็น
ครับ
ผอสททระยอง
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับเป็นทางการครับอ่ะพี่อาร์ตแนะนำหน่อยครับว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่จุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับของสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็น unseen ที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยกำลังจะโปรโมทขึ้นมาใหม่เป็นซีรีส์สองนะครับของ Unseen in Thailand นะครับตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์จะเห็นว่าแต่ว่าช่วงนี้เรามาแดดมันไม่แรงเนาะดอกบัวก็เลยยังไม่บานนะครับเห็นว่าบัวส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นบัวสีม่วงสีชมพูนะครับ
ครับ
เวลาบานๆเนี่ยจะสวยงามมากหลากหลายนะครับสายพันธุ์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน
ใช่เป็นไฮไลท์ที่ต้องแวะถ่ายรูปนะครับแวะเก็บความประทับใจนะครับตลอดเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยอารมณ์มันจะเห เหมือนกับเราเดินทางท่องเที่ยวในซาฟารีน้ำ
ซาฟารีน้ำ
ซาฟารีน้ำนะครับ
มีหน้ามีหน้าคือคนพูดกันเยอะว่าที่เนี่ยมีซาฟารีน้ำเป็น unseen ระยอง
ใช่
อ๋อก็คือที่สวนพฤกษศาสตร์ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เรามาเราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์นะฮะดอกไม้ต่างๆนะครับนกนานาพันธุ์นกที่หายากหลายๆพันธุ์ที่แบบว่านักดูนกเนาะใช่นักดูนกไหมเห็นไปส่องส่องอยู่ตามตู้เห็นไปส่องส่องอยู่ตามตู้
อ๋อนั่น
อันนั้น
น้องนกพี่นะนั่นน้องนกพี่คนละนกพี่
เอ๊ะวันนั้นผมก็ไปกับพี่ไม่ใช่
เออเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ผมไม่ได้ไปครับผมเป็นคนจ่ายตังค์อย่างเดียวฮะพี่เข้าฮะ
รวยเหลือเกิน
สองข้างทางเราก็จะเจอนกนะครับมากมายนะครับมีอารมณ์ตื่นเต้นตลอดเวลานะครับในการสองข้างทางบนเรือลำน้อยหรือหลายๆคนก็จะมาชอบมาพาย ซับบอร์ดกันนะครับ
มี ซับ บอร์ดให้พายด้วย
มี ซับ บอร์ดให้พายมีเรือคายักให้พายนะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆซึ่งตื่นตาตื่นใจมาก
ครับ
สังเกตว่าคนที่ทำเพจเที่ยวทุกคนจะต้องมาที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ยในการรีวิวของแต่ละที่ในแต่ละจุดคือมันไม่เหมือนกันเลยสะพานแดงมันอยู่ตรงไหน
มีสะพานแดงมีป่าเสม็ดพันปี
ป่าเสม็ดพันปี
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงเรียกว่าป่าเสม็ดพันปีไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าฟรีไงไม่ได้เงิน ไปไปเลยดีกว่า
โอเคโอเคโอเคไปไปกันต่อ
อ่ะอันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับพี่อาร์ต
ก็เห็นนักท่องเที่ยวที่มากันก็เรียกสะพานแดงนะครับเมื่อก่อนทำใหม่ๆทาสีไม้โอ๊กเวลาโดนแสงอะไรเงี้ยถ่ายรูปไปเป็นสีแดงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสะพานใหม่นะครับของ
ครับ
สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะครับ
ถ้าเกิดเรามาจากตรงข้างหน้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ถึงก่อนใช่ไหม
ใช่ครับมันมาได้สองทางก็คือจะวนทางด้านบางบึงบัวมาหรือมาทางนี้ทางนี้ก่อนหรือว่าจะมาทางด้าน แพหญ้าหนังหมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับถ้าสมมติสับคนพายซับหรือว่าพายคายักเนี่ยเขาอยู่ทิศทางลมเพื่อเวลาพายจะได้ไม่ต้องทวนลม
ไม่เหนื่อยมาก
ใช่
ก็คือสะพานไหนนี่คือจุดจุดแรกเดี๋ยวไปจุดที่สองต่อ
ครับแน่นอนครับ
ไปไหนอย่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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 
จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแพหญ้าหนังหมา
แพหญ้าหนังหมาครับ
ด้วย
ผืนหญ้านี่มันลอยอยู่ในน้ำใช่ไหม
แพหญ้าหนังหมาการที่บอกครับก็คือว่าเป็นเป็นแพข้างใต้นี่เป็นเป็นเป็นน้ำนะครับมันลอยอยู่บนน้ำแต่ว่าด้วยความที่เอ่อเขาเรียกว่ามันหนา มันหนาเหมือนเหมือนเหมือนพรมนะหนานะครับมันก็เลยลอยเป็นแพได้แล้วคนสามารถยืนได้รับน้ำหนักคนได้นะครับขนาดหมีควายยังนำนำนำรับได้อ๋อ
พี่นี่ดีมันไม่ได้หมีควาย
มันคือ
ควายหมี
ก็นะครับทำให้ที่นี่มีความโดดเด่นที่เฉพาะภาคตะวันออกของประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวครับที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะครับมันคือเรียกว่า unseen ก็เป็นซาฟารีน้ำที่ unseen นะครับมีนกมีงูมีหมาป่าไม่มีไม่มีฮะ
มีช้างด้วยพี่ช้างน้ำ
ไหนนะครับผมไม่เห็น
แน่นอน โอเคครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไป
ที่ต่อไปครับผม
จะได้ไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่าครับ
ไปครับผม
เฮ้ยเราว้ามาที่นี่มันที่ไหนครับพี่ที่นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองเหรอพี่
ไม่ใช่ติดละครนะบ้าเปล่า
เออวันนี้เราได้ข้ามมาเกาะเสม็ดแล้วจากที่เมื่อกี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ใช่ไหมตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ตรงนี้ที่เรียกว่าหาดทรายแก้วบริเวณที่เขาที่เรียกติดปากกันว่าบริเวณนางเงือก
นางเงือก
เพราะมันมีรูปปั้นนางเงือก
ก็คือมันจะใกล้อยู่กับตรงท่าด่านนะพี่
ไม่ไม่ไกลกันมากไม่ไกลกันมาก
ก็บอกเลยว่า อี พี เนี้ยเราพิเศษมากมีแขกรับเชิญเยอะมาก น้องเพชรนะครับ เป็นแฟนเพจเราอีกคนนึงเขาไม่เคยมาเกาะเสม็ดใช่ไหม
ไม่เคยมา
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าที่นี่มีมีนางเงือก
มีนางเงือกใช่ครับ
ขาดนางยักษ์เราก็เลยเอามาเอามาใกล้ๆกัน
จะพาหนูไปเที่ยวไหนต่อ
ใช่ใช่ใช่
เราจะดู location ก่อน
อุ้ยพี่ location ดีมากเลยพี่ location ดีมากเลยโอ้
เลสซิ่งชอบทรายไหมครับ ชอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมนค่ะ
พี่โมนโอเคครับเปิดมานานยัง
เปิดตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วอะค่ะช่วงช่วงโควิดแรกเลยค่ะ
อ่าฮะเออเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยคือจะมีคนแบบชอบนั่งรีวิวเยอะมากเลย
ใช่ค่ะก็จะมีหลายๆเพจเข้ามารีวิวอะค่ะ
ถ้าเปิดมาที่นี่อยากแนะนำอะไรครับ
จริงๆเมนูที่ร้านเนี่ยมีหลายตัวที่เป็น recommend นะคะ Sunset Tropical แล้วก็ Sea Sky ส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาเนี่ยจะเลือกทานตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างสดชื่น
ที่นี่เขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลย
ใช่เรียกว่าเยอะที่สุดในเกาะเลยก็ได้ใช่
มาพักที่เนี่ยอย่าไปพักอะไรต่ออะไรเงี้ยถ้าอยากอยากแนะนำ
ตรงนี้มันเป็นหาดทรายแก้วมันก็ค่อนข้างสะดวกนะคะแล้วก็คาเฟ่เราเนี่ยอยู่ในหน้า White Sand Resort ไม่ต้องเดินไปไหนเลยก็คือพักที่ White Sand Resort เพราะข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านหมูกระทะเป็นบาร์อะไรพวกนี้ค่ะก็คือพร้อมทุกอย่างที่นี่เลย
อย่างนั้นเอง
ใช่
จริงๆในซีนน่ะมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ว่าจะต้องมานั่งทำอะไรกันทุกอย่างนี่แหละซีนนี้ไงที่เคยเห็นซีนเนี้ยมันจะต้องตามรอยก็เลยอยากจะขออนุญาตพี่มดครับ
ได้ไหมครับน้องมด
ได้ค่ะเต็มที่เลยค่ะ
เราดูในหนังนะครับว่าที่ซีสกายคาเฟ่จะปรากฏในหนังเป็นฉากอะไร
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาโลต่อแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มีเป็นหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึง location อีกที่หนึ่งแล้วนั่นก็คือร้าน Life Girl อ้าว Life Boy เหรอ
Life Boy พี่
Life Boy นี่เราอยู่กันสองคน
คนนั้นทำอะไร
ทำอะไรพี่
นี่เขาชวนให้กูอยู่ด้วย
Stay with me ฟรี
กาแฟกาแฟสองแก้ว
เรามาทำอะไรที่นี่ก่อน
ก็คือมาถ่ายฉากฉากหนึ่งของหนังก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของร้านเจ้าของร้านนิสัยน่ารักใจดีอยู่ตรงข้ามกับนี่เลยครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะเสม็ดฝั่งตรงข้ามเลยครับมาง่ายๆเลยออกจากท่าเรือมาเลี้ยวซ้ายมานะครับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ
เจอเลย
ไลฟ์บอยครับ
อยู่ขวามือ
เ
เ
ฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ้าว
เฮ้ยอ่ะน้าแอดสวัสดีฮะน้าแอดไหนวันนี้ยืมเงินสองร้อยให้แอด
ไม่ได้ขายคาราบาวแดง
อ่าอันนี้คือเราจะทำซีหนังก็ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้าแอดเก็บรถก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับเราก็
ไปมาหมดแล้ว
ไปมาหมดแล้ว
ครบแล้ว
location ที่อยู่ในหัวพี่ออส
อ่ะอันนี้ถามพี่กบก่อนถ้าเผื่อเนี่ยพี่เห็น location ทั้งหมดเนี่ยที่เราไปมาเนี่ยถ้าเผื่อเป็นพี่กบพี่กบจะทำหนังแนวไหน
โดยโดยตัวแขกรับเชิญนะเซ็กซี่สนุกดราม่าเอาเหรอ
แล้ว
หนังออกมาดราม่าเฉย
พูดเลย
หนังสนุกสนุกอะไร
อ่ะอ่ะมึงอยากทำอะไร
โอ้ถ้าสวยเซ็กซี่ตลกฮาก็ต้องเป็นแนว comedy erotic น่าสนไหม
น่าสน
พี่จะทำหนังอะไร
อะไรนะ
ทำหนังอะไร
อยากเห็นคือความแบบโรแมนติกของเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่เคยไม่ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะ
ความคิดเดียวกันเลยเมื่อกี้บอกแล้วดราม่า
ใช่ไหมเออผมก็ว่าอยากเห็นเขา
น้ำตาไหลเป็นผืนทราย
แล้วพี่อ่ะ
เออผมยังยังชอบความเขาเรียกว่าความโรแมนติก
ครับ
แต่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าจะออกไปยังไงก็ต้องคุยกันก่อน
ดราม่า
erotic
comedy เท่านั้น
มันต้องโรแมนติก
ยังไงก็ erotic
ยังไงก็ comedy
ดราม่า
comedy
erotic
โรแมนติก
ดราม่า
อยากรู้ว่าหนังเราเป็นหนังแนวไหนและแขกรับเชิญเป็นใคร
ครับ
ต้องติดตามชมกับหนังของเรา
ใช่
รายการ
เที่ยว
เที่ยวทำหนัง
คำเตือนอย่าเพิ่งรีบลุกเลยนะก็ว่าพันเป็นเป็นโจทย์แค่ไหนเป็นเป็นเป็นโอเด็กเขาเด็กว่าเป็นความเป็นชมมันก็โกรธ
ขออีกทีครับ
อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนต้องความสนุกและความบันเทิงยังไม่จบโปรดฟังเห็นมือถือให้ดังได้เปิดโอเด้งเข้าเกี่ยวว่าเราเพื่ออัดรถในการรับชมถ้ากดวิยี่ยี่ดูให้แหลก
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมอ่านเองคำเตือนอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนเพราะความสนุกและความบันเทิงยังไม่จบแค่นี้โปรดเปิดเสียงมือถือให้ดังและอย่าลืมโอเลี้ยงข้าวเกรียบว่าวเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมเพราะถ้าอยู่กดเพจไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
งงใช่ไหมคะว่าอีเพชรชี่เนี่ยมันกำลังวิ่งหนีทำไมเดี๋ยวจะเล่าแบบเร็วๆแล้วกันนะคะคือเรื่องมันมีอยู่ว่า นั่นอีพอลหรือเรียกว่าอีพอลล่าเกย์สายลุกเดี๋ยวก็ลุกไปต่อคนนั้นทีคนนี้ที
ร้อนร้อน เร็ว
ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆได้ไหมกูก็ร้อน
แล้วนัดมาทำอะไรที่นี่
มีมึงคนเดียวไง
ส่วนนี่อีเพชรหรืออีเพชรที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็น makeup artist สาย ดี ไอ วาย แต่ ความฝันสูงสุดของมันก็คืออยากจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที
ยังไงเนี่ยโทรหาคุณแม่สิ
แป๊บแป๊บหนึ่งได้ไหม
แป๊บนึงรอนานแล้วเร็ว
กำลังโทรแล้ว
เร็ว ยัง
โทรหาใครอยู่จ้ะอีเพช
โอ้แม่
ส่วนฉันแพทณปภาคุณแม่สาย strong
แพทเราจะไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปนี่เลยค่ะซาฟารีน้ำซึ่งเป็น unseen ของจังหวัดระยอง วันนี้เราสามคนตั้งใจพาเรซิ่งมาเที่ยวที่ระยองช่วงสุดสัปดาห์แต่การเที่ยวครั้งนี้ดันกลายเป็นการเที่ยวที่วุ่นวายที่สุดของพวกเรา ก็ตรงนี้แหละค่ะ
ขอพรกันแก เปิดร้านเถอะค่ะโอ้
มาขอให้หนู
ขออะไรนักหนาช้า
เออก็รู้แล้วว่าต้องรีบไปขัดลาบตลอดเลยแกเรซิ่งไปลูกไป
โอ้
ไปลูก
มา นิดหนึ่งก็ ยังไง ไหนบอกไม่เชื่อไง
ใช่ไหนบอกไม่เชื่อไง
กลับกลับมาก่อนไม่ได้นะมึงอ่ะไปไป
มา อุ้ยเดินไงเนี่ย
ขอโทษขอโทษพ่อหนุ่มขอโทษขอโทษ
พ่อหนุ่มอะไร สวยขนาดเนี้ยยังกับใหม่ดาวิกาเรียกหนุ่มได้ไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธ เราสองคนเนี่ยไปขอพรนางยักษ์มาใช่ไหม
ลุงรู้ได้ไงคะ
นี่ เห็นเจ้าหนูนั่นไหม นั่นแหละ อย่าให้ห่างตัวเลยนะ เนี่ยตัวนำโชค อย่าให้ห่างตัวเลยนะแต่ลมเพลลมพัดขึ้นมานี่เราสองคนจะมีโชคเป็นรู้ตัวเลย
คิดว่าเรื่องอะไร ไร้สาระ
งมงายลุง
เย็ด ไป อะไรเลสซิ่งเอาอะไรลูกเจ้านีโม่ใช่ไหมนีโม่
เจ๊อยากเล่นน้ำไหมลูก ถ้าจะเล่นต้องเปลี่ยนอะไรก่อน
เห็นเจ้าหนูนั่นไหมอย่าให้ห่างตัวเลยนะเนี่ยตัวนำโชค แล้วลมเพลลมพัดขึ้นมานี่เราสองคนจะมีโชคเป็นรู้ตัวเลย
เยี่ยมมากเลย
เลสไปเล่นน้ำกับป้าดีกว่าป่ะ
นี่ เอาเลยเอาเลย พี่เพชรที่มันไวจริงๆนะดูจากไซส์แล้วไม่น่าไวขนาดนี้เลย
เมื่อกี้เห็นมันมันเดินมาแถวนี้แหละ
ป้าชีวิตเพชรชี่มันน่าสงสาร เพชรชี่ต้องเลี้ยงหลานอยู่คนเดียว
อีเพชร
ฮะฮะ
มึงอะไรมาทำอะไรที่นี่
เลสมานี่ลูก
อีอีแพท
เออ
อีพอ
เออแล้วไง
อ่ะนี่เอานี่เอาป้านะ
อีพอ
จ้า
จัดการ
สบายมากค่ะแม่
อีพออย่าอย่าอย่าอีพอ
ลูกมา
อีพอ
ไป
อีพออีพออีพอใจเย็นๆอีพออีพอ อีพอ
ไปไหนล่ะลูกมาเดินเร็วๆจะไปเปลี่ยนชุดปะเนี่ย
ฉันรู้นะ
ทำไมฮะ
ตะแก่เฉลยนั้นใช่ไหม
ใช่
ทำจริง ได้ผลปะ
ได้ผลสิฉันอุ้มแป๊บเดียวฉันได้พูดมาเลยแก
จริงเหรอมึง
จริง
มีตังค์กูมาไหมไปไป กูมาไหมอีนี่ไปโอ้ยลุงขอโทษนะลุงโอ้ยเป็นอะไรมากปะ
โอ้ย
โอ้ยมึง
นะ
โอ้ยลุงหนูขอโทษนะครับหนูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 พอนม
โอ้ย อะไร
มาเคลียร์กัน
เคลียร์อะไรหนูไม่มีอะไรเคลียร์
โอ้ยลุงมันเดาหักหมาปาก
โอ้ย โอ้ ย
หมาตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุง โอ้ยลุงจะเอายังไงพูดเลย
คืออย่างงี้นี่ ลุงมีลอตเตอรี่สองใบสุดท้ายนะเหมาลุงหน่อยนะอีกสิบห้าทีหวยออกแล้วเหมาลุงหน่อยนะ
หนูไม่เล่นหวยกันลุงขอโทษค่ะลุงโอ้ย
โอ้ ยโอ้ย
โอ้ยลุง
โอ้
โอ้ย
ยเจ็บจังเลยเจ็บจริงๆเจ็บจริงๆมันในหัวใจ
โอ้ย เอาสองร้อยก็สองร้อยเอาไป อุ้ยอีนี่ก็ถ่ายเก่งจังเลย
เนี่ย เราว่ะโดนอุ้มไปอุ้มมาสบายเลยไหม
ตัวตัวเลขเลข
แป๊บนึงสิมึงมึงจะรีบเร่งไปไหนล่ะ
ดูสิ
ก็นี่ไงกูก็ดู
ดูอันแรกดิดูอันแรกอันแรก
ตัวนี้
มึง
มึง กูถูกหวย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
อ้าวกูถูกหวย
ฉันถามแกสองคนจริงๆนะ แกวิ่งหนีฉันทำไม รู้ไหมว่าฉันเหนื่อยมากที่ต้องวิ่งตามอ่ะ ฮะเป็นอะไร
พอก่อนแพท เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นแบบนี้แก
เห็นเจ้าหนูนั่นไหม เนี่ยตัวนำโชคแต่ลมเพลลมพัดขึ้นมานี่เราสองคนจะมีโชคไม่รู้ตัวเลย
แกก็เลยคิดว่าลูกฉันเนี่ยคือตัวนำโชค
ใช่
ก็เลยทำแบบนี้
จ้ะ
นี่อีพอ แกไม่คิดบ้างเหรอมันคือมันอาจจะเป็นดวงของแกก็ได้ที่แกถูกอ่ะ
แกไม่เชื่อก็เรื่องของแกสิ
แล้วไงใครแคร์
แล้วไง ใคร
โอ้ แกสองคนนี้สุดยอดมาก งมงายมากไอ้งมงายไม่เท่าไหร่แต่แกรู้หรือเปล่าว่าแกทำให้ลูกฉันเดือดร้อนแทนที่ไอ้เลสเนี่ยมันจะได้เล่นแบบสนุกสนานมันต้องไม่ทำอะไรกับพวกแกอย่างเงี้ยฮะ ไม่คิดบ้างเหรอวะ พวกแกสองคนเนี่ยนะ เห็นแก่ตัว
ใช่พอแกมันเห็นแก่ตัว
อ่ะอ่ะ ทีเนี้ยนกฟังหัวจริงเลยนะมึง มึงว่ากูเห็นแก่ตัวเหรอ มึงก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันแหละแล้วที่มึงอ่ะเอาที่โกนหนวดกูไปใช้อ่ะ เอาไปโกนขนขน ขนและแค่มึงเนี่ยกูยังไม่เคยว่าอะไรเลยหรือมึงจะเถียงกูเถียงเถียงอ่ะเถียงเถียงไม่ออกอ๊อเถียง
แกก็เหมือนกันเลยแพท แกมันก็เห็นแก่ตัวที่ผ้าอนามัยอ่ะยืมกูไปอ่ะยังไม่เคยใช้คืนเลย
อีเพชร มึงใช้ผ้าอนามัยทำอะไร
ฉันเป็นฤทธิ์สีดวงฉันเอาไว้ซับ ไม่เชื่อฉันมีหลักฐานนะ
นะ
นี่ไง
พอเลย พอจบ คือ แกสองคนเนี่ย งมงายไม่เท่าไหร่นะเว้ย แต่มันทำให้ลูกเนี่ยไม่มีความสุข แกเคยถามหลานป่ะ ว่าหลานเนี่ยชอบไหมที่แกพาไปทำนู่นทำนี่อ่ะ ถ้าแกสองคนยังคิดอยู่แบบนี้นะต่อไปไม่ต้องคุยกันแล้วต่างคนต่างอยู่
เออ แล้วไงใครแคร์ไป
ปลาหมึกของฉัน
ลูกเนี่ยนะตัวนำโชค เนาะ แม้ว่าไม่จริงหรอกไร้สาระ ว้า แต่ว่าหนักเหมือนกันได้กี่ขวบแล้วเนี่ยพี่คะ ไม่เห็นมีไม่เห็นจะเจอเลยเนอะเลสเนอะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยก็เล่นตรงนี้แหละ
ยังไงคะคุณแม่ไม่เชื่อ ยังไงคะ
แหมแหมอีแพท ไหนบอกไม่เชื่อไง ถามจริงอะแกขออะไรอะ
ก็ ขอให้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะ
ฉันเห็นแกวิ่งไปทั่วเกาะเลยเนี่ยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวเหรออีเพชร
ใช่อีพอ
แกก็เอาหลานอะมาเป็นตัวนำโชคเหมือนกันแหละ
ก็ลูกฉันปะวะ
ก็ก็ใช่ไงลูกแก
เออ ฉันเห็นแก่ตัว พวกแกเองก็เห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ แกจำได้ไหม ว่าแกสองคนสัญญาอะไรไว้กับหลาน
ไปเล่นอะไปเล่นทราย
ไปทะเลกันไหมลูก ครับ จริงเปล่า
จริง
ครับเอ้ย
เลสเดี๋ยวป้าจะพาไปเกาะปราสาททรายเกาะใหญ่ๆเลย
นี่พอก่อนอีเพชร
อะไร
เดี๋ยวป้าพอพาไปเล่นน้ำทะเลออกไปเกาะนู่นเลยไปไหม
ไม่เอา
ไม่เอาครับ
นี่ไงแล้วดูตอนนี้ดิ แกลืมไปหรือเปล่าว่าเป้าหมายที่เรามาที่นี่คืออะไรเราอยากมีความสุขและแกก็เห็นแก่ตัว ยึดแต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้น และความสุขของเลสอยู่ไหนอะ แกคิดว่าแกทำถูกหรือเปล่า ฮะ และความสุขที่แท้จริงของพวกแกสองคนคืออะไร
เออ มันก็จริงของแกแหละ เอางี้แล้วกัน ฉันขอโทษแก ฉันก็ เนี่ยลืมคิดไปหน่อยอ่ะขอโทษนะ
ฉัน ฉันฉันเองก็ขอโทษแก ฉันก็คิดแค่ว่าอาจจะมีลมเพลมพัดอ่ะพัดผู้ชายเข้ามาหาฉันบ้างอ่ะ แต่มันมันมันก็ไม่มีจริงอ่ะ แต่ที่แน่ๆก็มีแต่พวกแกนี่แหละ ที่ยังอยู่อ่ะ
อ้วนไม่ต้องอ้วน นะ
จริงๆมีแค่พวกเราก็พอแล้วปะวะ
อืม
ใช่
มามามาโอ้
โอเค
ไม่ต้องร้อง
ลมเพลมพัดลมสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไรลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอก
สุดท้ายแล้ว ฉันก็รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร คนที่จะดูแลเราได้จริงๆและอยู่ข้างๆเราได้จริงๆอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่ไหน แต่มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรา เพียงแค่เรามองไม่เห็น ใครว่าลมเพลมพัดไม่มีจริง ลมจากบ้านเพที่พัดเข้ามาเนี่ยแหละ มันคงทำให้ฝุ่นทรายจากตาเราหายไป จนได้เห็นความสุขที่แท้จริงก็เป็นไปได้ จริงๆพอเนี้ย เราได้มาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่เย่
กับหนังเรื่องอะไรนะ
หนังอะไร
ลมเพลมพัดนะครับ
ลมเพลมพัด
เป็นหนังอย่างที่ทุกคนก็เห็นนะครับเป็นหนัง comedy สนุกตาม character ของตามสไตล์ character ของคุณแพทนะฮะก็ก็ได้รับชมไปแล้วคุณแพทณปภากับลูกก็มีความน่ารักมากนะครับกับการแสดงภาพยนตร์ครั้งนี้ครับตามสไตล์เธอก็คือความ comedy แล้วก็มีความ inner แบบแม่ลูก พาลูกเที่ยวครับผม
แล้วก็เห็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบอกเลยว่าเรื่องนี้รถ comedy ดราม่าก็มีร้องไห้ก็มี
รถสิบล้อก็มีนะฮะรถสิบล้อรถ
รถตลอดสิบโมงครับพี่ อ่ะก็คือ อี พี นี้ อี พี สี่ นะครับมีความเซอร์ไพรส์อีกตั้งมากมายนะครับแล้วครั้งหน้าเราจะทำหนังเรื่องอะไรออกมาเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณทาง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยอง แล้วก็อุทยานแห่งชาตินะครับเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำในวันนี้ครับ
เดี๋ยวนะเราเราเราจะกลับไปแล้วเหรอผมยังเที่ยวไม่จุใจเลยเนี่ย
มึงอยู่กับ
นี่นี่
ท่านท่าน
อยู่นี่เลย
ท่านเลย
ฝากตัวเป็นลูกเขาได้เลย
อย่าลืมนะครับการท่องเที่ยวครับเที่ยวให้สนุกเที่ยวยังไงเที่ยวแบบพวกเรานะครับถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันยังไงก็ฝากเพจเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยว อี พี หน้าไปไหนเจอกันอีกทีไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับรายการเที่ยวทำหนังไป
เฮ้ย นะครับ
เออ
เอกเอกเข้าท่าว่ะออสไม่เคยดูแลเลยทั้ง
ไม่
งานสุดท้ายแล้ว
จริงๆพี่
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยค่อยค่อย
คนนั้นเขา เขามีแฟนแล้ว
ไงบ้าง
มาถึงก็ชวนให้อยู่ด้วยเลย
เออ
Stay with me มีกาแฟสองแก้ว